ปัญหาฝ้ากระรอยดำรอยแดงจากสิวจะหมดไป ถ้าทุกคนดูคลิปนี้จ้ะ ปัญหาที่สาวๆหลายคนพบเจอนั่นก็คือรอยดำรอยแดงกระฝ้าจากสิว โอ้โห เป็นปัญหาที่วุ่นวายมากเพราะไหนแพงๆจัดมาหมด แต่มันไม่หายค่ะคุณ คุณต้องเจอตัวนี้ค่ะ เป็นตัวที่ดีที่สุดในตอนนี้ของ Kongju Clinic และมันเป๊ะปังแบบเวอร์วังอลังการมาก นั่นก็คือ Moulin Red จ้ะ สำหรับเจ้าตัว Moulin Red นะคะ จะช่วยลดฝ้ากระและจุดด่างดำหรือรอยดำรอยแดงจากสิว และยังทำให้ผิวหน้าของเรากระจ่างใส ช่วยให้ผิวหน้าของเรานุ่มรื่นด้วย แนะนำให้ทำ 1-2 อาทิตย์ครั้ง อย่างน้อย 3-4 ครั้งขึ้นไปค่ะ ปัญหาเหล่านี้ก็จะดีขึ้นนะจ๊ะสาวๆ สาวๆ คนไหนนะคะที่สนใจ แนะนำให้เข้ามาทำเลยจ้ะ สามารถทัก inbox หรือจะ add ไลน์มาก็ได้ ของดีขนาดเนี้ยไม่มาเหรอ จัดเถอะ